สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานดี้ Channel ครับผมยังอยู่กับตาหมานเหมือนเดิมครับผมครับ
ครับสวัสดีครับผม
ก็จาก EP ที่แล้วก็กับตาหมานเป็น10ล้อ10ล้อแต่ว่าตาหมานก็จะอวดของอีกแล้ว มีรถ6ล้อช่วงยาวเป็นช่วงยาวเลยตัวนี้เนาะ
ยาว5 เมตร
ยาว5 เมตร NKR ครับ
ปี50ครับ
NKR ตัวนี้มันหูตาเลยนะตาเพชรเหรอ
ตาเพชร
ถึงตาเพชรเลย
130ตาเพชรครับ
ว้าว สวยครับสวยมากเลย ELF
ELF ครับผม
สวย
130แรงครับผมนะครับ
ดูข้างในเลย โอ้แต่ข้างในก็ คือเบาะมันคือเป็นทรงนี้
ทำใหม่ครับ
โอ้เขาดึงออก
หุ้มใหม่ครับหุ้มใหม่ทำใหม่ให้
หุ้มใหม่หุ้มใหม่ สภาพข้างในก็ให้ไปเลย 70% สะอาด แต่ก็ตามสภาพนะป๋าเนาะ
ครับผม
แต่สีทำใหม่หมดแล้ว
ทำใหม่หมดแล้วครับทำใหม่
คันนี้ใครทันใครได้เนาะเพราะมีคนจะมาตอมหลายคนแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับคนจะมาดูหลายเจ้าแล้ว
คันนี้พร้อมใช้เลยครับ คันนี้พร้อมใช้งานแล้วครับคันนี้พร้อมใช้งานไฟท้าย
ครับ แถม
LED นะครับ
LED อีกต่างหากครับผม
ครับคอกได้มาตรฐานนะพื้นเหล็กนะครับ
แล้วตัวนี้ก็คือสั่งทำป่ะครับนี่
อันนี้ก็คือทำที่ทำเลยครับคือทำมาตรฐานของขนส่งครับผม
ครับ
พร้อมใช้งานครับ
สวยนะครับคันนี้ประมาณ ยาว5 เมตรเท่าไหร่นะ
ยาว5 เมตรถ้วนครับ
5 เมตรถ้วนเลย
ยาว5 เมตรถ้วนครับคันนี้
โอ้5 เมตรถ้วนนะครับนี่รถ5 เมตรก็ยาวขนาดนี้เลย
ครับยาว5 เมตรครับคันนี้ยาว5
ครับ
เมตรถ้วน นะครับ
ดาวเท่าไหร่คันนี้ครับประมาณ
คันนี้ใช้เงินดาวอยู่100,000จบครับ
100,000ครับดาว100,000ดาว100,000นะครับ ELF ตาเพชร
ครับตาเพชรครับเนี่ยครับ
เกียร์สั้นครับเกียร์เดิม
กับเกียร์เดิมครับนี่ครับปี
175บ่ตอนนี้
130แรงม้าครับ
โอ้130
ขับ130แรงม้าปี52นะครับ
เป็น130แรง
ปี52นะครับปี52ตัวสุดท้ายก่อนจะเป็นหน้าตึกนะครับ
สวยมาก ปีรถสดๆเลยครับ
ครับ
แค่ 52
ไม่ใช่ปี 50นะครับปี52นะครับพูดผิดทางปี5
ปี 52 ครับใครสนใจก็ทักคนเมืองหนาวมาเลยครับคันนี้ก็
100
ดาวก็มี เงินดาวก็ใช้เงินแค่100,000
นะครับ
100,000พอละ
130ครับเครื่อง
มันสตาร์ทติดเนาะป่าคันนี้
ติด
ติดเลยเนาะไม่ล็อกป่าไม่ล็อกล็อกไหมไม่ล็อกอยู่
ติดครับติด ล็อกอยู่ครับติดครับติดครับ
ครับ
ติดครับ
ว้าว
แต่ไม่ได้ใส่ขั้วแบบไว้เฉยๆครับ
ครับ เครื่องยนต์สวยครับไม่มีไอครับแล้วการันตีอยู่แล้วครับการันตีรถเช็คหมดแล้วเนาะป่าเนาะ
เราเช็คครับเราเช็ค
เช็คหมดแล้ว
ของเหลวเหมือนเดิมครับ
คงเหลวเหมือนเดิม
ของเหลวเปลี่ยน
เปลี่ยนให้
ให้ครับ
ครับ ไปดูอีกคันไหมครับป๋าไหนคันไหนอีกป๋าจะให้ดู ไปดู6ล้อไหม พอดำไหมหรือคันยาวบ่ เล่นช่วงยาวอย่างเดียวเลยครับวันนี้ มีแบบนี้นะครับรถที่ร้านก็รีวิวให้ตามหมานให้เลย
อันนี้จะทำสีให้ใหม่นะครับ
ครับ
ทำสีให้ใหม่เป็น Isuzu 210 แรงรถมาจากศูนย์เลยนะครับคันนี้
โอ
ครั้บพร้อมใช้งานแล้วครับแล้วจะทำกระบะเดี๋ยวทำสีให้ใหม่นะครับ
ทำสีให้ใหม่คันนี้
ทำสีให้ใหม่นะครับ ครับภายในครับผม
โว้ ภายในยังดีๆอยู่เลยครับสวย ภายในคนเมืองหนาวให้ไปเลย85 ถึง 90% ครับภายในดี สวยกิ๊กครับสวยกิ๊ก จะแถมทำสีให้ใหม่ครับ เครื่องก็ยังดีๆเนาะป๋าคันนี้เนาะไม่มีอะไรเลยเนาะ
เครื่องดีครับเครื่องดีครับไม่
โอ้
ก็ยังน้อยครับ
ไม่ก็ยังน้อยๆโอ้สวยครับคันนี้ครับใครจะเอาไปทำงานวิ่งวัสดุก่อสร้างอะไรนี่ได้เลยครับตัวนี้ ช่วงยาว6 เมตรนะครับป๋าตัวนี้เอ้ยเท่าไหร่นะ 5 เมตร
5 เมตร 50ครับ
50ครับ5 เมตร 5นะครับตัวนี้ จะทำสีให้ใหม่แถม
ครับทำสีกระบะให้ใหม่นะครับแล้วก็ทำข้อ
ทำสีให้ใหม่ 210ครับเป็น210ตัวนี้ก็เป็น FRR FRR 210โบ
มีตำหนิอย่างเดียวคือตรงนี้ไฟหน้านะครับ
เปลี่ยนไหมหรือยังไงเปลี่ยนให้เนาะ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนให้ครับ
เปลี่ยนให้เลยไฟหน้ามัว
ไม่สวยครับเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนครับ
รถไม่มีรอยบุบเลยนะ
รถ คือรถชนไฟหน้านี่แตกข้างนี้ข้างเดียว
ครับสวย ครับ
ข้างหนึ่ง นะครับเปลี่ยนนะครับมันจะเปลี่ยนให้ครับ
เดี๋ยวนะครับยางนี่ก็คือยางนี่ยังไงครับ
ยางโอเคแล้วครับ
ยางโอเคแล้วเนาะ
ยางก็ 70% แล้วครับ
ครับดูระบบ
ยางดีครับยางเรเดียนบีบ้ต้น
เบรกเลยโอ เป็นรถตัวนี้เป็นรถไทย
รถไทยครับรถไทย
ครับรถไทยนี่ครับชุดเบรกก็อยู่ด้วยกันแบบนี้เลย
รถออกจากห้างเลยครับผมเบรกพี่ครับคันนี้
ไม่ได้แตกกันเลย ครับสวยครับคัสซีสวยครับคันนี้ ครับเป็นเหล็กหมดแล้วตรงขางเหล็กหมดเลย แล้วตาหมานบอกว่าจะทำสีให้ไอ้ตัวเนี้ย
ครับทำสีกระบะให้เลย
ครับทำสีแล้วก็เก็บรายละเอียดไฟไม่มัวไฟมัวตรงไหนก็เปลี่ยนหมด อย่างท็อปแลนด์ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่
รถคันนี้ปี 56นะครับปี 56นะครับ
ครับ ปี56
ปี 56ครับ
ครับ 2556เนาะคันนี้โอเค
ครับ
ครับท่านผู้ชมได้ยินเนาะ
56นะครับ
เดี๋ยวเลย
คันนี้ปี 56 MR
ภาษีไม่ขาด
ภาษี
ขาดไหม ขาดกี่เดือน
ขาด2 เดือนครับมิยอ
อันนี้คือยังไงต่อให้หรือจะไง
ถ้าลูกค้าเอาจะม79ให้เลยครับ
จะเทสให้เนาะ
ม79คันนี้ม 79ให้เลยครับเดี๋ยวทำให้ครับม79ไปลงจังหวัดไหนว่ามาเลยครับ
จะมอ เอาม.79ให้เลย
ม79ครับคันนี้ม79ให้ครับ
ไม่ได้ทำยากไม่ได้ย้ายยากไม่ได้โอนยากคือทำไม่ให้แล้วแต่ครับโอเคนะครับตาหมานบอกว่าจะม.79ให้คือเข้าใจกัน
ค รับ ค่าใช้จ่ายทางร้านออกครับอันนี้
ครับ ครับ
สมานออกให้เลยครับ
ทางร้านออกให้หมดเลย ครับก็มาเป็นคันที่สอง
คันที่สองเป็น
หัวยาว คันที่สามแล้วคันที่สามแล้ว
คันที่สามเป็นฮีโน่ซีรีส์500นะครับ
ซีรีส์5
ซีรีส์5นะครับ
ครับซีรีส์5นะครับเป็นเปลือย คันนี้จะหมานจะขายเป็นเปลือยเลยเหรอ หรือยังไงครับ
ทำข้องให้ครับ
โอ้ถ้าจะเอาเปลือยก็ได้
ได้หมด
ครับ
ทำข้องให้
ต้องการจะเปลือยก็ได้ถ้าจะได้ข้อก็จะได้ประมาณเหมือนกันนี้ครับ
ได้ ปี54นะครับคันนี้ปี54
เหมือนกันนี้ ปี54
อยากย้ายเปลือยก็ได้ก็อีกราคาหนึ่งถ้าทำคอกก็อีกราคาหนึ่ง
ครับ ครับอีกราคาหนึ่ง
ใช่ครับ หรือว่าจะเอาหัวคัสซีก็อีกราคาหนึ่งว่ากันไป
โอเค นี่เลยครับสีสวยครับก็สีสวยนะครับคันนี้
คัสซี รถปี54นะครับ175แรงยาว5 เมตร 50นะครับ ยางเรเดียนครับ
5 เมตร 50เหมือนกัน
ครับ
โอ้ยางยังสวยๆครับยางยังสวยๆเลย
ยาง
แจ๋วเลย
ยาง 80% นะครับ
ครับกระทะก็สวยมากเลย
ครับเป็นเรเดียนแล้วครับ
ดุมก็ F Hino แล้วไม่ต้องกลัว ครับ F แล้ว
ครับผม ครับผม
F ของฮีโน่
จะเอาตามสภาพหรือจะเอาอย่างไงได้หมดครับ
อันนี้คือคันนี้เป็นฮีโน่
ครับ
ซีรีส์ 5 ครับ
ซีรีส์ 5
สวยครับสวยก็คือความยาวเท่ากัน
ความยาวเท่ากัน5 เมตร 5
แต่ว่าถ้าจะเอาแบบนี้ราคาก็จะไม่สูงเท่าไหร่
ครับผม
แต่ว่าถ้าใครอยากได้เพิ่มกระบะขึ้นไปก็ได้เพิ่ม
ใช่ ใช่จะทำกระบะแบบไหนครับ
ครับแต่ก็ราคามันก็ไม่หนีกันมากหรอกเนาะป๋าเนาะ
ครับผม
ครับก็คือนี่จากปากตาหมานว่าจะทำให้
ทำให้ครับแบบ
เอาตามสั่งเลย
ครับ ก็ของแถมก็มีน้ำของเหลวเหมือนเดิมครับ
ครับ
ของเหลวก็เช็คเบรกให้ครับผม นี่ครับภายในสวยครับ
ว้าวเครื่องยนต์เท่าไหร่นะป๋าตัวนี้
175แรงม้า
โอ้ตัวนี้175แล้วครับ
175เครื่อง JO9 นะครับ
JO 9175ครับตัวนี้
ครับ JO JO9
ครับเป็นหัวซีรีส์
JO9 ครับซีรีส์ครับ
ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่อยู่
กิฟต์แล้วครับปี 54ครับผม
ครับปี 54ด้วย ดูข้างในก่อนว้าว เครื่องตัวนี้ JO 5D นะใช่ไหม
ใช่ JO5D แต่เลขซีเป็น
ครับ JO 5D เป็น 175นะครับสรุปแล้ว
FC9J
JO 5D เครื่องตัวนี้
ใช่
เป็นแค่175ครับถ้าตีเล่มแล้ว
175แล้ว เป็นเครื่อง FC9J แล้วครับตัวนี้เป็นรุ่น 9J แล้วครับ
ครับ FC9J ครับ FC9J
ครับ FC9J แล้วครับเครื่องตัวใหม่ครับ
สวย ก็คือว่าเป็นเครื่อง เป็นรถไทยไม่ป่าตัวนี้รถไทยแต่ว่าเครื่องนี้เป็น
รถไทยครับรถห้าง
ที่ผมเคยรีวิวมาว่า JO
JO JO9 JO5
5D
JO5D
มันจะเป็น195ไม่ใช่ตัวนี้คือไปตีเล่มแล้วเป็น175ครับ
175
ได้แค่175
ได้175
ว้าว
สวยครับสวยคันนี้สวย
เกียร์ก็เป็นเกียร์เดิม ครับเกียร์เดิมเกียร์ตัวใหม่ครับเป็นฮีโน่ตัวใหม่เกียร์ตัวใหม่เลย
เครื่องดีคัสซีดีคัสซีสวยครับ
สวยมาก
เป็น เนี่ยครับเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กหมดแล้วนะครับ
ครับเป็นเหล็กหมดเลยก็คือได้ทำแค่เสริมข้างเฉยๆเนาะ
เป็นเหล็กหมดแล้วครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับเกียร์ก็เกียร์ฮีโน่นะครับดู
ครับดีครับ
ง่ายๆครับ ว้าวถ้าใครต้องการนะครับ แบบนี้เนาะป๋าเนาะ
ครับ
ครับก็คือรีวิวให้ดูว่าใครจะตรงสเปคใคร ชอบแบบเป็นเปลือยไปเลย เปลือยวิ่งอะไรก็เปลือยเห็นวิ่งปูน วิ่งปูนก็ได้เห็นส่วนมากเขาจะวิ่งปูนกันวิ่งพาเลท
ครับ
กันเนาะวิ่งพวกน้ำพวกอะไรก็เปลือยวิ่งได้หมดครับเหล็ก ครับวิ่งได้หมดนะครับรถเปลือยตัวนี้ก็วิ่งได้แต่ ถ้าเป็นพวกปูนพวกอะไรมันจะไม่สู้รถเปลือย เขาวิ่งกันเนาะครับน้ำหนักมันได้เยอะความหมายนะ
ใช่ ใช่
รถเปลือยนะ ก็จะมีคันนี้อีกคันนึงนะครับตาหมานก็มีให้อีกคันนึงถ้าใครจะมาดู
คันหนึ่งอันนี้เป็น115นะครับ115เกียร์สั้นนะครับดำครับ
115 ดำ เกียร์สั้นด้วย115ว้าว สภาพข้างในสวยนะป๋า ขายเท่าไหร่คันนี้
คันนี้ขายอยู่390,000ครับ
390,000ติดต่อเข้ามาเลย
390,000เปลี่ยนยางให้6เส้นยางใหม่นะครับ
นี่ เปลี่ยนยางให้6เส้นรถดำด้วย
ครับ
ดำไม่ใช่ดำยาวเลยตัวนี้
ไม่
ดำ4 เมตรไหม
4เมตร 3 เมตร 8
3 เมตร 8บ่คือยาวแท้
4 เมตร4เมตร
หลอกตามันหลอกตา
4 เมตร
เฮ้ยไม่ใช่4 เมตรอยู่หรือ
4 เมตร4 เมตร
เนาะ
4 เมตร
โอ้ยาวมากครับเอ้าใครต้องการดำยาวนะครับเป็นดำยาว
4 เมตร
สายแบกมาเลย
อันนี้รถห้างนะครับ
รถห้างอีกต่างหาก
รถห้างนะครับ
รถห้างหรือรถพัง
ร
<laughs> รถห้างรถห้าง
ถออกมาจากห้างจากศูนย์
รถไทยรถไทย
รถไทยนะไป
บางคนว่ารถห้างรถห้างนี่ไม่เข้าใจนะว่ารถพังไม่ใช่นะรถห้างนี่คือรถศูนย์ครับ ครับถ้ารถไอ้ไม่ใช่รถห้างก็เป็นรถประกอบครับเนาะรถนำเข้า <laughs> รถห้างบ่ เอาปกติรถตะหมานมาจอดอยู่แถวต้นมะพร้าวเนี่ยมันจะขายดีนะ ผมเห็นหลายรอบแล้ว
เนี่ยครับคือแห้งๆเลยนะครับ
ว้าว
นี่นะครับ
สตาร์ทได้ไหมตาหมานคันนี้
มันแบตเอาออกครับ
แบตอ่อนเหมือนเดิม ครับส่วนมากก็รถเช็คหมดแล้วก่อนจะมาขายแต่ไม่เอาของไม่ดีมาขายอยู่แล้วเนาะตาหมานเนาะ
ใช่รถเราจอดนี่คือเช็คหมดแล้ว ใช่ครับ
แจ๋วดำได้คันนี้
ไม่ดีตรงไหนจะบอกเลยครับ
หม้อน้ำการันตีไม่ไอ
ไม่มีครับ
เครื่องก็ไม่ไอ
ไม่มีครับคันนี้
คือเช็คมาหมดแล้ว
เรียบร้อยครับ
ถ้าไม่ดีเช็คให้อีก
ครับ
ครับแต่แบตไม่มีก็อย่างนี้แหละบรรทุกดำ
แบตก็เอาลูกใหม่ให้ครับ
<laughs> แบตลูกใหม่ดำได้
ครับทำได้ครับ
ดำตัวนี้เป็นดำ5 คิว
ครับผม
ครับ5 คิวเนาะ
ดามาคิว
แจ๋ว
คันนี้ก็เหมือนกันครับของแถมก็มี เปลี่ยนยางให้6เส้นนะครับยางใหม่นะครับ
ครับ ยางใหม่ 6 เส้นอีกต่างหาก
แล้วก็ของเหลวครับผม น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนครับผมแล้วก็เช็คเบรกให้ครับ
ว้าว
เช็คเบรกให้แบตใหม่ครับผม
ครับ ดูแลให้ทุกอย่างเลย
390,000เอาไปเลยครับ 390,000
390,000เอ้า ราคานี้พิเศษที่สุดแล้ว
พิเศษสุดเงินสดนะครับ 390,000เอาไปเลย
ครับเงินสด ไม่มีดาวนะตัวนี้นะ ภาษีขาดไหม
ภาษี ไม่ขาดครับภาษี
ภาษีไม่ขาด
ธันวา
ขาดธันวาก็สิ้นปีนี้อ่ะ
ขาดธันวาครับ
ครับใครสนใจนะครับเป็นรถดำ รถดำก็ตัวนี้ ว้าว ป้าเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่นะ115ไหม
115แรง
ครับ115ตัวนี้ เพราะว่าถ้าเป็น ตัวนี้เป็น NPR ครับมันเป็น
ครับ
NPR
NPR นะ
NPR 115ถ้ารถไทยครับ
ใช่รถไทยครับคัน
ก็ใครอยากเพิ่มความแรงก็ไปใส่อินเตอร์โทรเอาอีก
นี้ประวัติเป็นรถราชการ
นะครับ
รถราชการครับ
ครับโอเคนะครับผมก็อย่างนี้นะครับก็เข้ามาดูทักมาก็อย่างคันนี้ก็มีแต่ก็รายละเอียดเหมือนกัน
คันนี้เป็น DUTRO 121แรง
ครับรายละเอียดเหมือนกันเนาะป๋าเนาะ
ใช่ครับ
ครับใครต้องการก็รายละเอียดเหมือนกันหมดเลยสภาพเหมือนกัน ครับแต่ตอนนี้เราก็นั่งจิบกาแฟรอฝนหยุดไปก่อนเนาะ ไม่รู้มันจะหยุดให้เราไหมวันนี้ กลัวไม่กลัวอะไรครับกลัวว่าไปแล้ว เจ้าของร้านที่เจ้าของคนที่ จะขายน่ะ ไม่อยู่อะไรเงี้ยจะได้รอนานวันนี้ แต่ว่า ก็ประมาณ น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมเห็น ไม่รู้เราจะเจอไหมเอล88 เอล88นี่ก็คือเอาไหมแป๊บเอาไหมหูละหูแค่ติดละ
ขายอยู่450,000
450,000สมอทอง
ครับผม 450,000 ภาษี3164นะครับ
ครับสมอทอง ว้าว สวยครับนี่สภาพสวยครับรถคันนี้สวยเหมือนกันยูโรทูด้วย
ยูโรทูครับ 120 121แรง
โอ้ เกียร์สั้นอันนี้มันรถไทยไหมป่าหัวมันก็แปลกๆรถไทยบ่
รถไทยครับรถไทยเป็นฮีโน่รถไทยครับ
มันทำหัวมาแปลกๆเนาะ
รถไทยฮีโน่ครับ
ฮีโน่รถไทยตัวนี้
ฮีโน่ดูโทครับ
ดูโท
ฮีโน่ดูโทครับ
มี slow ด้วยนะครับตัวนี้
นี่ครับคันนี้มี slow ครับเป็นเกียร์
ครับคันนี้มี slow
slow ครับ
ระบบเบรกเป็นลมดูด
ครับผมเนี่ยครับเครื่องแห้ง
ครับลมดูด เครื่องก็อย่างนี้เลย
ครับ
ว้าว สวย ครับเครื่องแห้งจิ๊กตัวนี้
ครับ
เช็คหมดแล้ว
ครับ slow เกียร์ slow ใช้ได้พวงมาลัย power นะครับตัวนี้
โอเคครับเนาะตาหมันเนาะใครสนใจก็ทักเข้ามา
ครับผม ครับผม
ครับเดี๋ยวลงรายละเอียดไว้อีกใต้เม้น ครับคลิปนี้6ล้อเปลือยอย่างเดียวเลย ครับเปลือย ไม่ดำเป็น6ล้อไม่ดำครับ6ล้อคอก ยาวก็5 เมตร ตัวนี้ยาวไม่ใช่4 เมตรเท่าไหร่นะปะ
4 เมตร30
4 เมตร 30เองคันนี้ คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel นะครับผมสวัสดีครับ